อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Joyjee Loveberry นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็จากต้นคลิปเลยจอยบอกแล้วนะคะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโรงพยาบาลสัตว์กระต่าย หรือว่าโรงพยาบาลสัตว์เล็กนั่นเอง Exotic Pet Hospital นะคะ ไม่ใช่ชื่อโรงพยาบาลนะ แต่หมายถึงว่าในคลิปนี้จะรวบรวมรายชื่อโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกที่เขารักษากระต่ายโดยเฉพาะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ หรือว่าใครที่มีที่อื่นๆ นอกเหนือจากตรงนี้ก็สามารถแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับแม่กระต่ายที่กำลังเครียดอยู่ว่าแบบจะพาลูกๆไปที่ไหนดี ที่ไหนดีที่ไหน work หรือว่าที่ไหนราคาแบบเป็นยังไงบ้างก็มาแชร์กันนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเลยนะคะ จะบอกว่าคลิปนี้จะขอเข้าเนื้อหาแบบด่วนจีเลยนะ เพราะอาจจะมีแบบพ่อแม่กระต่ายที่กำลังเครียดอยู่ก็ได้ช่วงนี้ว่าแบบเอ้ยฉันอยากจะรีบพาน้องไปหาหมอนะคะ ก็เริ่มกันเลยเนาะเริ่มด้วยที่แรกนะคะ เป็นที่ที่จอยพาน้องกระต่ายไปรักษาแล้วก็มีความไว้วางใจมากที่สุดนะคะ ก็คือที่ธัญพลอยรักษาสัตว์นะคะ รักษากับคุณหมอบอมนะคะ ที่นี่จะอยู่ที่ลำลูกการังสิตคลอง4นะคะ ข้อดีก็คือคุณหมอจะเก่งมาก คุณหมอบอมนี่คือแบบเก่งมากจริง ๆ แล้วก็ที่เนี่ยรับอาบน้ำแห้งแล้วก็รอคิวไม่นานนะคะ ข้อคิดเราไม่บอกว่าข้อเสียเนอะอาจจะเป็นแบบข้อคิดแล้วกัน ข้อคิดก็คือค่อนข้างไกล แล้วก็เป็นคลินิกเล็กๆ อาจจะว่าไม่ค่อยสะดวกในเรื่องการผ่าตัดใหญ่ๆ เคสใหญ่ๆต่างๆนะคะ แล้วก็จำนวนคุณหมอน้อย ราคาก็จะประมาณกลางๆ ไปจนถึงสูงนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่โรคของน้องเลยว่าจะแบบหนักหนามากแค่ไหน เพราะว่าราคาตัวยาก็จะแพงตามอาการของน้องนะคะ ต่อมาที่ 2 ก็คือ Animal Space นะคะ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงธนบุรีนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่จอยไว้ใจมากๆ เพราะว่าล่าสุดพาน้องทีทีไปหาหมอเรื่องน้ำมูกของเขาแล้วก็คือหายขาดเลยนะคะ ซึ่งแบบทางเรา happy มาก อ่ะข้อดีนะคะก็คือที่เนี่ยจะรักษาสัตว์ exotic โดยเฉพาะเลยก็คือจะไม่รับน้องหมาน้องแมวเลยจ้า ต่อมาก็คือคุณหมอเก่งมาก คุณหมอมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีคุณแม่มาทักทาย <laughs> นี่นะคะ คุณแม่ก็เพิ่งไปทำหมันมานั่นเองนี่ พุงนี้ก็คือ อุ้ยพุงนี้ก็คือขนขึ้นหมดแล้วนะคะใช่ไหมคะคุณแม่ หนูยังดีดเลยดีดยังไงก็ดีดอย่างนั้น จะบอกว่าอ๋อคุณหมอมีจำนวนแบบเยอะมากๆนะคะ ก็คือมีคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสัตว์เล็กคือค่อนข้างเยอะ แล้วก็รอไม่นานมากนะคะ ที่จอยไปส่วนใหญ่จะรอไม่นานมาก แต่ว่าทุกครั้งที่ไปที่เนี่ยจะต้องทำการทำนัดไปนะคะ แล้วจะบอกว่าที่เนี่ยกว้างใหญ่สะอาด ถ้าเกิดจะต้องมีการผ่าตัดใหญ่หรืออะไรเงี้ย คือพื้นที่เขาแบบพร้อมมาก เครื่องมือพร้อมมาก ก็คือดูดีมากนะคะ ข้อคิดก็คือ 1 ค่อนข้างไกลถ้าเทียบกับบ้านจอยเนอะ แล้วก็ข้อ 2 ก็คือราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่นะคะสำหรับรายละเอียดชื่อคุณหมอนะคะ จะไปขอรายละเอียดมา คุณหมอเจ้าของเคสที่ผ่าตัดแล้วก็ดูแลคุณแม่ช่วงทำหมันนะก็คือคุณหมอจานะคะ คุณหมอที่ตัดไหมให้คุณแม่เนี่ยก็คือคุณหมอลูกเกดนะคะ แล้วก็ของน้องทีทีเรื่องน้ำมูกอะไรเงี้ยก็จะเป็นคุณหมอจาทั้งหมดเหมือนกัน คือตอนที่จอยพาทั้งน้องทีทีแล้วก็น้องคูเป้ไปก็จะเป็นคุณหมอจานะคะ ที่จะดูแลทั้งสองตัวนี้ให้จอย แล้วก็ผลลัพธ์คือประทับใจมากดีมากน้องหายเป็นปกติเลย แล้วก็คุณแม่ก็ฟื้นตัวดีมากอะไรปกติไม่มีอะไรเลยนะคะ happy ถึงราคาจะแรงหน่อยแต่ว่าทุกอย่างแบบโอเคมากๆค่ะ ต่อมานะคะที่ 3 เป็นโรงพยาบาลสัตว์เกษตรค่ะ อันนี้อยู่ที่แยกเกษตร ความดีงามอย่างหนึ่งคือเทียบกับที่บ้านจอยก็คือเป็นที่ที่ใกล้มากนะคะ คือข้อดีก็คือจะมีแผนกที่เป็น exotic โดยเฉพาะนะคะ จะเป็นตึกรักษาสัตว์เก่ามั้งเดินแยกตัวออกมา ราคาค่อนข้างถูกนะคะ ก็คือแนะนำเลยว่าถ้าจะไปแบบตรวจสุขภาพเบื้องต้นหรือไปหยดยาหรืออะไรจอยก็แนะนำที่นี่เลย หรือที่จริงอยากจะมาเป็นแบบเคสผ่าตัดอะไรพวกเนี้ยก็คือทำได้เหมือนกันนะคะ ที่นี่มีอุปกรณ์แบบพร้อมมากๆ แล้วก็ที่เนี่ยไม่ต้องทำนัด ตั้งแต่ที่จอยไปไม่เคยโทรไปจองนัดนะก็คือต้องเดินเข้าไปรับคิว แล้วก็จะเข้าไปรอคิว แล้วก็เจอพบคุณหมอได้เลย แต่ว่าที่เนี่ยรอคิวนานมากนานมาก
นานมาก
เราก็ต้องรอแบบร้อนๆด้วย เพราะว่าตรงที่นั่งรอเขาเนี่ยมันจะไม่มีแอร์เลยนะคะ แล้วก็เรื่องการทำนัดอะค่ะต้องไปตั้งแต่ตอนไม่ตอนเช้าก็คือต้องไปก่อนบ่าย2 โมงเพราะว่าเขาจะปิดรับคิว เพราะว่าคนอะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ที่นี่เขาก็มีเป็นแบบเหมือนคุณหมอเฉพาะทางอยู่นะ จากประสบการณ์ส่วนตัวกับจากที่คุยกับคนที่เลี้ยงกระต่ายหลาย ๆ คน เขาบอกว่าถ้ามาที่โรงพยาบาลสัตว์เกษตรก็อาจจะต้องลุ้นหน่อย ถ้าเจอคุณหมอเก่งก็โชคดีไป ถ้าเจอคุณหมอแบบอาจจะมือใหม่หรือว่าไม่ได้ถนัดมากอะไรเงี้ยก็ ต้องลุ้นกันอะ <laughs> จำนวนคุณหมอก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จอยอะเคยเอากระต่ายไปแบบเหมือนกอฟันข้างในไปแบบวางยาอะไรเงี้ยก็ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็คือทำผ่าตัดทำอะไรได้หมดเลย จอยแอบไปดูประวัติคุณหมอที่อยู่ที่ Animal Space หลายท่านก็มาจากที่โรงพยาบาลสัตว์เกษตรเยอะนะ ต่อมาสถานที่ที่ 4 นะคะ ก็คือโรงพยาบาลสัตว์เล็กจุฬานะคะ จะอยู่แถวสยาม อันนี้จะเป็นโรงพยาบาลที่เดียวที่จอยยังไม่เคยพาน้องไปนะคะ ข้อดีก็คือ 1 ราคาถูก 2 คิวไม่นาน แล้วก็ 3 ก็คือหมอเฉพาะทางนะคะ อันนี้จะว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับโรงพยาบาลสัตว์เกษตรนะ แต่ว่าถ้าใครอยู่โซนนู้นใกล้ทางนู้นก็ไปที่โรงพยาบาลจุฬาก็ได้ค่ะ โรงพยาบาลที่ 5 6 7 ที่จอยจะพูดต่อไปนี้จะเป็นโรงพยาบาลที่เปิด 24 ชั่วโมงนะคะ คุณแม่ที่มีน้องที่แบบป่วยหรืออาการอะไรกลางดึกอะไรเงี้ยก็จดอีก 3 ที่นี้ไว้เลยนะคะ ที่แรกก็คือขวัญคำนะคะ โรงพยาบาลขวัญคำเนี่ยจะอยู่ที่วัชรพลค่ะ เปิด 24 ชั่วโมง แล้วก็มีคนไปเนี่ยค่อนข้างเยอะแบบเหมือนจอยก็ดูรีวิวมามีหลายคนที่ไปรักษากับที่นี่ค่อนข้างเยอะนะคะ จำนวนคุณหมอเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ถ้าเกิดมันเป็นเคสที่ฉุกเฉินแล้วน้องแบบไม่ไหวจริงๆ คือรอไปหาสถานที่ที่เขาเปิดแบบตอนเช้าไม่ทันเนี่ย ที่นี่คือดีมากๆ ถ้าเกิดจอยแบบน้องแบบป่วยกระทันหัน เกิดอาการหายใจไม่ออกหรือชักเกร็งอะไรเงี้ย ก็จะนึกถึงที่นี่เป็นที่แรกค่ะ โรงพยาบาลขอนคำ เพราะเขาเปิด 24 ชั่วโมงเลยจริงๆ แล้วก็เขารักษาสัตว์หมาแมวอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แต่ว่ากับกระต่ายก็คือไว้วางใจที่นี่ได้เลยจริงๆ ที่ 6 นะคะก็คือยูเวตนะคะ โรงพยาบาลอยู่ที่มีหลายสาขานะคะ นี้จะมีที่รามอินทราบางนารังสิตโชคชัย 4 ก็ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นเลยนะคะ เปิด 24 ชั่วโมง อันนี้คือแบบสำคัญมาก เป็นแบบโรงพยาบาลที่จอยเคยทำรีวิว ตอนที่จอยแบบไปตรวจสุขภาพน้องมาแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้ตรงนี้เนาะ ก็ที่เนี่ยจะมีคุณหมอที่เฉพาะทาง แล้วก็ใหม่แล้วก็สะอาดมากๆ ข้อคิดก็คือราคาก็กลางๆนะคะ ไม่ได้แพงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกมากนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ จะบอกว่าที่นี่ก็คือมีสาขาเยอะมากๆ แล้วก็หรูหรากว้างใหญ่สะอาดเครื่องมือครบครัน เปิด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ จะบอกว่าที่เนี่ยมีหมอที่เชี่ยวชาญแล้วก็ทำเคสผ่าตัดใหญ่ได้ แต่ข้อคิดก็คือราคาแพงมาก ก็คือตามบริการเขาอะเนอะเขาแบบจอยรู้สึกว่าที่เนี่ยเขาดูแลแบบ luxury อะคือแบบเป็นเหมือนอีกระดับหนึ่งถ้าเป็นคนที่ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องทุนทรัพย์หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปที่เนี่ยก็เขาดูแลทุกอย่างให้แบบดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าให้ระดับนะ range อะโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อกับ Animal Space อะมีความแบบใกล้เคียงกัน แต่ Animal Space เขามีสาขาเดียวไง แต่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเขาจะมีแบบหลายสาขา แล้วก็รักษาสัตว์ทั่วไปเลยหมาแมวอะไรได้หมด แต่ว่าถ้าเป็น Animal Space เขาจะรับแค่สัตว์ Exotic นะคะ หมาแมวเข้าไม่ได้เด้อ ก็จะประมาณนี้เลย 7 ที่ที่จอยไปแล้วรู้สึกว่าเขารักษาโอเคนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีที่อื่นอีกแนะนำเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างได้เลยนะคะเผื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นที่มาอ่านกันด้วยเนาะที่จริงอ่ะมันไม่ใช่แค่ 7 สถานที่โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกที่รักษาสัตว์ที่จอยพูดมาเท่านั้นนะคะ คือมันมีอีกหลายที่มากๆเลยที่รับรักษากระต่ายนะคะ ดังนั้นเราอาจจะสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแล้วเราก็โทรไปถามเขาว่าโอเครับรักษากระต่ายไหมค่าใช้จ่ายเบื้องต้นเป็นยังไง อาการเบื้องต้นเป็นประมาณนี้ค่ารักษาจะประมาณไหนอะไรเงี้ยทำให้เราสามารถวางแผนชีวิตเราได้ด้วยนะคะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเวลาจอยไปหาคุณหมอเนี่ยถ้าเป็นตรวจสุขภาพกระต่ายเบื้องต้นน่ะจะมีราคาอยู่ที่ 250-500 บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องกระต่ายมีอาการนู่นนี่นั่นแล้วจะต้องใช้ยาจะต้องใช้ วิชาชีพของคุณหมออะไรเงี้ยก็อาจจะมีตั้งแต่ 800 ไปจนถึง 1,100 2,000 นะคะ ซึ่ง 3 4 5 พันก็มีอย่างกรณีที่น้องปูเป้ไปหาหมอทำหมันอ่ะก็ประมาณ 9,000 บาทนะคะ ส่วนทีทีก็ไปเข้าคอร์สที่แบบรักษาจมูกเนี่ยก็ประมาณ ตีกลมๆประมาณ 6,000 นะคะที่แบบไปหามา อีกอย่างหนึ่งที่จอยอยากเน้นย้ำเลยอะก่อนที่เราจะเลี้ยงกระต่ายนะคะจอยอยากให้ทุกคนแบบทำการบ้านด้วย เพราะว่าการเลี้ยงกระต่ายมันไม่ใช่การที่โอเคซื้อกระต่ายโอเคซื้อกรงซื้อข้าวอีกนิดหน่อยแต่ละเดือนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เพราะว่ามันยังมีค่าอื่นๆจุ๊บจิ๊บที่เราอาจจะยังคิดไม่ถึง โดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาล จะบอกว่ากระต่ายเนี่ยถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบโอเคเลี้ยงดีเลี้ยงถูกต้อง แล้วไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเลย อันนั้นก็ถือว่าโชคดีมากๆ เพราะอย่างน้อยอะถ้าไม่ได้เกิดโรคอะไรอย่างน้อยการทำหมันกระต่ายอะมันก็ต้องมีละอะ5,000 6,000 3,000 5,000 10,000เนี่ยจอยว่าถ้าเรามีการกัน budget การงบส่วนเนี้ยไว้ก่อนการตัดสินใจเลี้ยงกระต่าย ก็จะทำให้น้องเขามีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะ แล้วก็หลายคนอะ ลืมข้อนี้แล้วก็แบบเหมือนจอยเจอคนที่ทักเข้ามาใน inbox แบบเป็นน้องๆอะไรเงี้ยทักมาเยอะมากเลยชอบส่งรูปอาการกระต่ายเช่นแบบกระต่ายหูเป็นเรื้อนขนตรงนี้ร่วงจามมีน้ำมูกแล้วก็ ส่งมาถามว่าอาการนี้รักษายังไงดีคะแล้วพอจอยแบบแนะนำว่าควรไปหาคุณหมอเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแบบ เอ้ยอาจจะแบบไม่สะดวกพาไปหรือว่าไม่มีเงินรักษาไม่พออะไรอย่างเงี้ยจอยก็เลยแบบมองเห็นจุดนี้ว่าแบบเอ้ยที่จริงอะอยากให้ทุกคนอะเหมือนตระหนักในเรื่องนี้มากขึ้นเพราะว่าการเลี้ยงกระต่ายมันไม่ใช่แค่การเลี้ยงเขาให้อาหารเขาอย่างเดียวมันมีการแบบพาเขาไปหาหมอพาเขาไปทำหมันอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันก็ใช้เงินนะคะแต่จอยก็เจอบางคนนะที่แบบเขาแบบก็ดีมากๆเขาบอกว่าเขาซื้อกระต่ายมาแบบไม่กี่ร้อยไม่กี่พันเองอะแต่เขารักษาไปเป็นแบบเป็นพันพันหมื่นหมื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนที่รักกระต่ายจริงๆแล้วพร้อมจะ support กระต่ายมันก็มีจริงๆค่ะก็สู้ๆนะคะอยากให้หาข้อมูลเยอะๆเพราะถ้าเราเลี้ยงกระต่ายได้ถูกวิธีอะแล้วน้องเขามีสุขภาพที่ดีอะก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลนะคะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะมาแบ่งปันกันใครเคยพาน้องกระต่ายไปที่ไหนแล้วคุณหมอโอเคคุณหมอรักษาดีอะไรอย่างเงี้ยก็มาแชร์เพื่อนๆไว้ข้างล่างได้เลยเดี๋ยวจอยจะตามไปอ่านด้วยที่จอยเปลี่ยนโรงพยาบาลไปเรื่อยๆเนี่ยจอยมีอยู่2สาเหตุนะคะ1ก็คือการรักษากระต่ายจอยว่ามันเป็นเคสที่ค่อนข้างยากแล้วก็การวินิจฉัยของ หมอแต่ละท่านเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะที่ไหนที่จอยหาแล้วมันยังแบบไม่หายสักทีลองให้จนครบคอร์สยาคุณหมอเราก็ยังไม่หายจอยก็จะลองเปลี่ยนไปที่อื่นดูนะคะแล้วก็2ก็คืออันนี้จอยจะได้เอามาเป็นความรู้แล้วก็มาแชร์เพื่อนๆด้วยว่ามีที่ไหนบ้างที่แบบเราสามารถไปได้แล้วน้องแบบอาการแบบโอเคดีขึ้นด้วยนะคะก็รู้สึกว่าเป็น2อย่างที่ทำให้จอยแบบได้รวบรวมจนมาเป็นคลิปนี้ด้วยนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวจอยไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องหอจอยไปด้วยนะคะ